สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกร ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองครับ การทำนายดวงในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงในช่วงของครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมังกรครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงของครึ่งปีหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั่นเองนะครับ ชาวราศีมังกรจิตใจของท่านทั้งชายและหญิงนั้นต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นคนที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าตัวท่านเองนั้นอย่าท้ออย่าถอยถ้าหากว่ามีเป้าหมายของชีวิตแล้ว ขอให้เดินตรงไปนะครับ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีมังกรอย่างแน่นอน แม้ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อยบ้าง แม้ว่ามันจะต้องเจอนั่นเจอนี่บ้างในลักษณะแบบนี้ก็ตามแต่นะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบยังหมายความว่าชาวราศีมังกรในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะได้เดินทางบ่อยไปนู่นมานี่นะครับ บางทีบางท่านนั้นต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัด ไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปธุระป่าปัง หรือไม่บางทีบางท่านจะเดินทางไปท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าการเดินทางที่ไกลกว่านั้น เช่นบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปทำงานเพื่อไปท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับธุรกิจการงานที่จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่งทั้งหลายจะดีนะครับ คนที่ทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาที่อยู่ในบริษัทขนส่งทั้งหลายนี่ดีอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบก การขนส่งทางอากาศ การขนส่งทางเรืออย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง หากว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรท่านใดวางแผนที่จะซื้อรถอยากจะได้รถอยากจะเปลี่ยนรถ หรือว่าจะซื้อรถใหม่นะครับในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสมหวังจะได้รถใหม่ป้ายแดงนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ตามแต่นะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านนั้น จะได้ทำงานกับชาวต่างชาติ ร่วมงานกับบริษัทต่างชาติ บางทีบางท่านนั้นจะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงาน ไปติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกอะไรประมาณนี้ ถือว่าดีนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่ามีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติ ตั้งแต่คนไทยเชื้อสายจีนไปจนถึงชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ชาวราศีมังกรครับดวงชะตาคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบสอง ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี อย่าลืมนะครับ หากสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัว ด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านะครับผมนี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่หนึ่งไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี ฉะนั้นคนที่ได้ไพ่ใบนี้จึงหมายความว่าการงานของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะมีการแข่งขันอะไรก็ตามแต่ขอให้ตัวท่านเองนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ชัยชนะความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับคนที่ทำงานรับราชการบางทีบางท่านนี่นะครับกำลังที่จะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้ หรือว่าจะขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น เป็นที่ปรารถนาของผู้คนจำนวนมาก แต่ว่าตำแหน่งมีน้อย ขอให้ตัวท่านเองนั้นมีความพยายาม มีความตั้งใจแล้วจะได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ คนที่ตกงานว่างงานนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงาน ถ้ามีไพ่หนึ่งไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่ แม้ว่าจะมีการแข่งขันเยอะก็ตามแต่คนที่จะสอบบรรจุข้าราชการนะครับ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสอบได้สอบผ่านนั่นเองนะครับ ไพ่หนึ่งไม้เท้ายังหมายความว่าดวงการงานของท่านนั้น จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสที่จะปรับขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนใหม่นะครับ ถือว่าเป็นไพ่การงานที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ แปด กันต่อเลยนะครับ ผมนี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนี่คือไพ่แห่งโชคลาภนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ คนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ คนที่จะมีโชคในการได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน จะเป็นไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญตรงนี้นั่นเอง นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะมีโชคใหญ่แล้วล่ะนะครับผมตัวท่านเองนั้นจะมีโชคได้เงินได้ทรัพย์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นจะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรที่ทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองต่างๆขายเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบบอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆและนอกจากนั้นตัวท่านเองยังจะมีโชคมีลาภมีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝากเป็นของมีค่าคือเป็นแก้วแหวนเงินทองอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นตัวท่านยังมีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นก็คือไพ่แห่งโชคลาภด้วยเช่นกันไพ่ The Sun นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆดังนั้นแล้วดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรมีไพ่หนึ่งเหรียญไพ่แห่งโชคลาภที่จะมีโอกาสถูกหวยมีโชคมีลาภมีลาภลอยนั่นเองนะครับยังมีไพ่ The Sun ด้วยนะฮะนั่นก็หมายความว่าสองพลังโชคใหญ่แล้วล่ะชาวราศีมังกรครับไพ่ The Sun นั้นก็ตามที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆตั้งแต่สภาพจิตใจของท่านเลยนะครับหากในช่วงที่ผ่านมานั้นผู้ที่เกิดราศีมังกรเครียดนะครับกับเรื่องการงานปัญหาชีวิตต่างๆหรือว่าปัญหาการเงินต่างๆพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นนี่คือช่วงเวลาทองเวลาแห่งโชคลาภของท่านได้เกิดขึ้นแล้วนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรครับตัวท่านเองนั้นสภาพจิตใจจะโล่งโปร่งสบายนั่นก็หมายความว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีแล้วส่วนผู้ที่เกิดราศีมังกรท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บออดๆแอดแอดรักษาไม่หายสักทีนี่นะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งหลังร่างกายของท่านเองนั้นจะเริ่มดีขึ้นไม่นานนะครับร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้โชคเกี่ยวกับทางด้านของการงานการเงินและยังเป็นไพ่ที่ให้โชคเกี่ยวกับโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่คล้ายๆกับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญเลยผมถึงเรียกว่านี่คือสองพลังโชคใหญ่จะทำให้ผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นได้รับโชคใหญ่มากๆปังมากๆในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับนอกจากนั้นไพ่ The Sun ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะมีชื่อเสียงนั่นเองนะครับสมมุติว่าตัวท่านเองนี่นะฮะได้รับมอบหมายงานจากทางด้านของผู้บริหารหัวหน้างานซึ่งงานชิ้นนี้ไม่ได้ง่ายเลยนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนทำได้แต่ว่าชาวราศีมังกรนั้นทำผ่านไปได้แบบชิวๆผลงานออกมาดีมากตัวท่านเองนั้นจะได้รับคำชื่นชมจากหัวหน้างานได้รับคำชื่นชมจากผู้บริหารแล้วก็เพื่อนร่วมงาน ในที่ทำงานของท่านนั้นจะยอมรับในตัวท่านมากยิ่งขึ้นบางทีนะครับบางท่านนั้นถึงขนาดที่ว่าองค์กรของท่านขาดท่านไม่ได้เลยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The Sun นี่ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงิน ความรักด้วยนะครับจะปังมากๆเลยไพ่ใบนี้ครับ มีไพ่ใบนี้ด้วยนี่คือไพ่ The Magician ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆจะได้ทำอะไรใหม่ๆเช่นบางทีบางท่านนั้นต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับบางท่านนั้นจะได้ปรับตำแหน่งใหม่นะครับมีการโยกย้ายมีการปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นบางทีบางท่านเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามานานต้องการอยากจะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายลงทุนทำอาชีพอิสระทำอาชีพส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ถือว่าดีนะครับถือว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองแต่ว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีมังกรถ้าหากว่าได้ไพ่ The Magician นั้นการเริ่มต้นงานใหม่ของท่านบางทีมันจะเป็นงานที่ท่านเองนั้นไม่เคยทำมาก่อนไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับแต่ไม่ต้องห่วงชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและนอกจากนั้นตัวท่านเองถ้าหากว่าดูรูปตามหน้าไพ่นะครับผมในรูปนั้นจะเป็นผู้ชายนะฮะยืนอยู่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลขแปดแนวนอนนี่คือเครื่องหมาย Infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนั่นเองนะครับมือด้านขวาถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดินก็หมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นตัวกลางระหว่างเบื้องบนลงมายังโลกมนุษย์ตัวท่านเองนั้นจะฝันแม่นตัวท่านเองนี่นะครับคล้ายๆกับว่าจะมีลางสังหรณ์บอกเหตุตลอดดวงชะตาของท่านถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านดีด้านไม่ดีอะไรก็ตามแต่มักจะฝันนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งตัวท่านเองถ้าหากว่าจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่จากไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่ The Sun สองใบนี่นะครับผมก็หมายความว่าจะมาจากความฝันของท่านนั่นเองนะครับฝันถึงเลขฝันถึงนู่นถึงนี่มาตีเป็นความหมายได้ถูกต้องมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากเบื้องบนนั่นเองนะครับก็คือผลบุญเก่าที่ท่านได้สร้างเอาไว้คราวนี้แหละนะครับเขาจะมาตอบแทนท่านแล้วล่ะผู้ที่เกิดราศีมังกรครับ ส่วนไพ่ The Magician เนี่ยข้อเสียของมันก็คือว่าชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นคนคิดมากวิตกกังวลได้ยินได้ฟังเรื่องใดมา ไม่ทิ้งไปเลยนะครับผมคือเก็บมาคิดมาเครียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาอยู่คนเดียวนี่นะฮะคิดมากอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับต้องรู้จักปล่อยวางนะฮะแล้วท่านจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่หกไม้เท้าไพ่หกไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานดีคนที่ทำงานรับราชการนี่นะครับจะมีการปรับขั้นปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีความเจริญก้าวหน้าคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายก็จะดีขึ้นนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้แต่ว่าไพ่หกไม้เท้านี่ก็หมายความว่าชาวราศีมังกรจะทำสิ่งใดก็ตามแต่จะตัดสินใจลงทุนการค้าการขายตัดสินใจทำสัญญงสัญญาขอให้ตัวท่านเองนั้นพยายามเก็บข้อมูลนะฮะศึกษาหาข้อมูลให้พร้อมก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ ถ้ากำลังอยู่ในช่วงของการที่จะลงนามทำสัญญาใดๆก็ไปศึกษาข้อมูลในสัญญาให้ดีก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอย่ารีบร้อนอย่ารีบเร่งนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ความรู้สึกตัวเองแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับชาวราศีมังกรครับฉะนั้นต้องใจเย็นๆช้าๆได้พร้าเล่มงามนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมังกรที่ทำธุรกิจทางด้านของความสวยความงามจะดีนะครับชาวราศีมังกรเช่นขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าอาภรณ์กระเป๋ารองเท้ารวมไปถึงพวกเครื่องสำอางเครื่องประดับทั้งหลายนะครับหรือว่ามีร้านเสริมสวยร้านตัดผมร้านทำเล็บ ร้านทำเล็บร้านต่อขนตาอย่างนี้ดีนะครับผมธุรกิจการค้าการขายด้านนี้ของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้จะปังมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นถ้ามีไพ่ใบนี้คืออารมณ์ค่อนข้างที่จะไม่นิ่งนะครับตัวท่านเองนั้นบางทีเอาแต่ใจตัวเองหงุดหงิดง่ายอะไรประมาณนี้นั่นเองก็พยายามประคับประคองอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองถ้าทำงานอยู่คนเดียวไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าหากว่าทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยระวังว่ามันจะมีปัญหาในการทำงานนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นตัวท่านเองนะครับเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจางานขายต่างๆการนำเสนองานการ present งานจะประสบความสำเร็จผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะเป็นคนที่มีความคล่องตัวสูงการพูดการจาก็ไหลลื่นดีในลักษณะแบบนั้นนั่นเองฉะนั้นตัวท่านเองนะครับเรื่องของการแต่งตัวบุคลิกภาพก็จะมีส่วนเสริมที่จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นประสบความสำเร็จเพราะว่าชาวราศีมังกรทั้งชายและหญิงนั้นเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีแต่งตัวดีฉะนั้นตัวท่านเองเวลาไป present งานไปพบปะกับผู้อื่นไปพบปะกับลูกค้าเรื่องของบุคลิกภาพสำคัญตัวท่านเองนั้นมีคำพูดคำจาที่ดีอยู่แล้วนะครับจะสามารถโน้มน้าวจิตใจให้กับคนอื่นเห็นตามคล้อยตามได้ด้วยแต่บอกก่อนนะครับว่าชาวราศีมังกรเป็นคนเนียบในเรื่องของการแต่งตัวฉะนั้นตัวท่านเองจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามชาวราศีมังกรหลายๆคนนี่นะครับเป็นคนเจ้าชู้ไม่เบานะชาวราศีมังกรนี่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันมีลาภลอยนั่นเองนะครับชาวราศีมังกรนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่จากสิ่งนี้นั่นเองนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่ The Sun ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณเกี่ยวกับการงานและการเงินด้วยนะครับโชคลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยเช่นกันฉะนั้นชาวราศีมังกรนี่มีสองพลังโชคใหญ่ที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นได้เงินก้อนใหญ่มากๆเฮงมากๆปังมากๆจนคนราศีอื่นนี่ต้องอิจฉาชาวราศีมังกรอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่สี่เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หกผู้ที่เกิดราศีมังกรถ้าได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาแล้วก็ควรที่จะบริหารจัดการให้ดีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆสิ่งไหนควรจ่ายสิ่งไหนที่ยังไม่ควรจ่ายต้องดึงเวลาออกไปก่อนก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าถ้ามีเงินให้เก็บเงินนั่นเองนะครับผมอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเพราะเราไม่รู้วันข้างหน้านะครับว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะครับผมการงานเราจะเป็นอย่างไรฉะนั้นต้องประหยัดนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่สี่เหรียญนี้ยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีมังกรถ้าหากว่ามีเงินมีทรัพย์มีคนมาขอหยิบยืมญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเพื่อนสนิท ตัวท่านเองนั้นต้องพิจารณาให้ดีนะครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้มันเหมือนกับว่าให้ยืมน่ะได้นะครับแต่ว่าจะได้คืนยากหน่อยนะบางทีนี้อาจจะไม่ได้คืนเลยหรือว่าต้องทะเลาะกันตัดญาติตัดเพื่อนพ้องในลักษณะแบบนี้ต้องระวังให้ดีด้วยนะครับการลงทุนก็เช่นเดียวกันนะครับไพ่สี่เหรียญเนี่ย การที่ตัวท่านเองนั้นได้เงินได้ทรัพย์มาจะเอาไปลงทุนอะไรก็ตามแต่ลงทุนได้แต่ชาวราศีมังกรต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนั่นเองนะครับถ้าตัดสินใจผิดพลาดมีโอกาสขาดทุนได้นะครับชาวราศีมังกรครับ ฉะนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรถ้าเป็นเรื่องการเงินจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบคนที่วาดฝันอยากจะเปลี่ยนรถอยากจะซื้อรถใหม่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์จะประสบความสำเร็จจากโชคลาภที่ท่านได้มานี่แหละนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยตามที่ผมพูดไปว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกดีดูแลตัวเองดีการแต่งตัวสะอาดสะอ้านเหมาะสมกับวัยดูแล้วมีคลาสมีระดับฉะนั้นตัวท่านเองจะมีเสน่ห์เจ้าชู้นะครับชาวราศีมังกรจะมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะถ้าเป็นคุณผู้ชายนะครับมีไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้คือไพ่ดวงเมียน้อย กลัวจังเลยนะครับว่าชาวราศีมังกรหลายๆท่านที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วจะมีผู้หญิงคนหนึ่งบุคลิกหน้าตาดีเข้ามามีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์คบกันแบบลับๆเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยระวังให้ดีนะครับว่าคนรักครอบครัวของท่านจับได้มันจะมีปัญหานั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Sun นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดถ้าเป็นไพ่ The Sun นั้นคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีมังกรที่จะเข้ามาหนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีชื่อเสียงในตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นๆหรือว่ามีชื่อเสียงในย่านนั้นชุมชนนั้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสามเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยพึ่งพาอาศัยได้ส่วนไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ชาวราศีมังกรบางท่านนั้นจะได้คู่ได้แฟนที่เป็นชาวต่างชาติตั้งแต่คนไทยเชื้อสายจีนขึ้นไปจนถึงชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ลืมบอกไปนะฮะว่าไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์สำหรับคุณผู้หญิงชาวราศีมังกร ถ้าจะมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตมารักมาชอบท่านคบได้นะครับแต่ว่าขอให้ศึกษาดูใจกันไปนานๆก่อนนะครับอย่ารีบร้อนเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วระวังว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่แปดถ้วยไพ่แปดถ้วยสำหรับชาวราศีมังกรบางท่านนั้นก็ไม่ได้สมหวังในด้านของความรักเสมอไปบางทีบางท่านนั้นเลิกรากันไปก็อาจจะอยู่เป็นโสดนะครับผมในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้ขออยู่ตัวคนเดียวก่อนดีกว่าไม่ได้ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่ว่าไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินในลักษณะแบบนั้นไพ่แปดถ้วยเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าอาภัพรักสำหรับชาวราศีมังกรบางท่านนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางทีบางท่านนั้นก็มีคู่มีแฟนแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนื่องจากหน้าที่การงานนั่นเองนะครับอยู่ห่างไกลกันนานๆทีจะได้เจอกันในลักษณะแบบนี้ก็ได้ถือว่าเป็นความรักที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างนะครับว่าในช่วงหกเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับผมในแต่ละเดือนนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดก็หมายถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหาคมสองเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะมีโชคใหญ่ก็คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาดีมากๆนั่นเองนะครับในช่วงนี้นะฮะชาวราศีมังกรนั้นมีโอกาสที่จะได้ของขวัญของฝากของมีค่าถ้าจะได้จะได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนั่นเองนะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนธันวาคมไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าชาวราศีมังกรดวงการงานของท่านจะปังมากๆคนที่รับราชการก็มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งมีโอกาสที่จะปรับขั้นหรือว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปสู่ระดับผู้บริหารอย่างนี้เป็นต้นเช่นเดียวกันกับคนทำมาค้าขายคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีโอกาสจะปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนก็จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือไพ่บทสรุปนั่นเองก็หมายถึงสองเดือนสุดท้ายของปีก็คือในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมตัวท่านเองนั้นได้ไพ่ The Magician ก็หมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆเช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆอาจจะได้ทำในสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นไม่ได้ทำมาก่อนเลยนะครับหรือว่าไม่ได้เรียนมาด้านนี้แต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะสามารถเรียนรู้ได้ค่อนข้างดีนั่นเองเพราะว่าชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดอยู่แล้วนะครับหรือว่าบางท่านนั้นจะได้โยกย้ายงานแล้วก็ไปรับตำแหน่งใหม่อย่างนี้เป็นต้นส่วนบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้ไปทำงานกับบริษัทแห่งใหม่นะครับทำงานเริ่มงานกับที่ใหม่อย่างนี้เป็นต้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงของครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีมังกรทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ